สวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าเปลี่ยนออฟโรดสายลุยขอบ 16 นะคะ ชุดนี้เป็นล้อแท้ lenso ขอบ 16 นะคะ มาพร้อมยาง bf USA 265 70 16 ค่ะ
ตาแล้วสูงแต่ว่ารอหลังมันเปลี่ยนตรงเต็งบอกว่า ปกติมันก็สูงกว่านี้เด้ ตรงเต็งเปลี่ยนตรงบอกว่าหลัง แต่ว่าหนาไม่ยกสองเนี่ยติด เก็บหนา ตัวแต่สั่น ที่ติดไม่ได้เลย เก็บปั้นเดือน ไป ก็ติด เก็บหนาติด ไปแค่นี้เลยพี่
จ้า สวยมากๆเลย ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ เฮงๆ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ขอบคุณลูกค้าจากร้อยเอ็ดนะคะ ที่แวะมาอุดหนุนค่ะ แวะมาเลือกดูสินค้าที่ร้านได้นะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางฮ่องฮีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ร้านตั้งอยู่ตรงไฟแดงปากทางฮ่องฮีนะคะ ถ้ามาจากเชียงยืนนะคะ ก่อนถึงไฟแดงยางตลาดประมาณ 5 กิโลค่ะ ล้อเดิมนะคะก็มีนะคะ ล้อเดิมขอบ 15 16 นะคะ จะเป็นยางใหม่ยางมือสองนะคะ ยางใหม่มีหลายเบอร์ให้เลือกนะคะ สามารถแอดไลน์ ID 0993544468 นะคะ ร้านสัญญาการยางได้เลยค่ะ จะเป็นล้อใหม่ป้ายแดงอีซูซูนะคะ นี่จะเป็นขอบ 15 16 17 นะคะ 20 นะคะ ทางร้านมีให้บริการลูกค้านะคะ ออฟโรดสายลุยตรงรุ่นนาวาร่าก็มีนะคะ แวะมาเลือกดูได้เลยค่ะ มีหลายแบบหลายชุดให้เลือกเลย ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะ รอรับสินค้าหน้าบ้านได้เลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าที่แวะมาอุดหนุนทุกท่านนะคะ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ค้าขายเฮงๆร่ำรวยร่ำรวยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ